คำสมิดา สวัสดีค่ะ แต่กระเป๋าไม่มียา ชอบไปแล้วชดา
ทีเอลรีบโชว์หนึ่งที มาตู้มไหมเพื่อนตู้มโชว์หนึ่งที
ซ่อมเลยซ่อมเลยเดี๋ยวรถพัง
เดี๋ยวนะสามารถเฮ้ยมันเสียงอีทว่ะ
นายกรถคันไหนแรงสุดอ่ะ
เสียงเรื่องเนี่ย
ผมว่าคันนี้แรง
อะไรวะคุณต้องเดินไปข้างหน้ารถเฉย
อื้อหือรถแรงเติมมันก่อน โอ้ไม่มีความพร้อมเลยนายก ต้นต้นรถเป็นไรอ่ะ
ซ่อมไปด้วย ไอ้ซ่อมแล้วซ่อมไปด้วยเติมน้ำมันไปด้วยกูไม่ได้โคตรเทพ
ต้นต้นรถเป็นไรอ่ะ ต้นต้นรถเป็นไรอ่ะ ต้นต้นรถเป็นไรอ่ะ
รถไม่ได้ใช้ได้เกียวน่ะ
เหรอ เอาโตเกียวไหมล่ะอร่อยดี
เออชอบเลย
เจ้า
นะ
เยือนตอบแล้ว
แต่ว่า
มันบอกว่ามันก็ไม่ได้มันบอกว่ามันอยากอ่อนเกินไปมันก็ไม่ได้อยากยาหรอก
ไอ
ไม่อ่านมันอยู่ส่งมาแล้ว
อ่านว่าอะไรล่ะอ่านมาสิ
เอ๊ะเอ๊ะ
ต้นต้นรถเป็นไรอ่ะ
อ่านมาอ่านมาที่เย็นเข้าไปดู
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลย
บอกว่าแมวบอกว่า
ลองใช้นี่สิ
มันปัญญาอ่อนเกินไปกูไม่ได้อยากยาหรอก
ยาสระผมยี่ห้อ
ซันซิล
ก็เลยบอกว่าใจเย็นเดี๋ยวเงียบก่อน มันก็บอกว่ามึงก็รู้กูไม่ใช่คนใจเย็นก็รู้ไงกูถึงวางสาย
เนี่ย
ก็บอกว่ากูบอกแล้วไหมว่ากูด่าไอ้บูม
ตูมอ๋อ ตูมอ๋อ
เออเคลียร์ไปเถอะ
ต้นต้นรถเป็นไรอ่ะ
บูมแล้วกูก็เลยบอกว่าไม่ได้
ใช้นี่สิดูเหล็กเครื่องฟิตสอดเข้าง่าย
มัน พูดฟังไม่รู้เรื่อง แล้วมันก็บอกว่ากูไม่อะไรกับมึงหรอก
เปล่าครับไม่มีอะไรครับ <laughs> มันเป็นน้ำมันหล่อลื่นชนิดหนึ่งครับ
ก็ไม่ให้ปลดบล็อกอยู่ดี
ก็เลยตูมอ๋อ
ไม่เข้าใจอะครับ
<laughs>
มันไม่อะไรกับกูได้เยอะอะ มันรู้ว่ากูเป็นคนไง
เฮ้ย เร่งเครื่องเหรอ เร่งเครื่องเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยมันต้องมีศพว่ะมันต้องมีศพว่ะอย่างเงี้ย
ก็มาดิครับ
อุ้ยขอโทษครับขอโทษครับ
ว่า
<laughs> อย่าเลย
มันกดอะไรถีบปะกูลืมละ
อย่าลืม
X ถีบปะ
ผลน้อยๆดี จะได้ไม่ตกเขา เฮ้ยเดี๋ยวกู
แต่มึงต้องตกรถ
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
แต่มึงต้อง
น้ำครับ
กูต้องใช้อันนี้รถถึงแรง
โอเค โอเค
เฮ้ยเอาไงวะ
อ้าวพี่ชาย ไปจริงเหรอ
อ้าวทำไม อ๋อ
โอเคพร้อม
ถอยมาถอยมา
กูเห็นคนหัวโล้น
แป๊บครับแป๊บนึงขอเติมน้ำมันก่อน
ไม่มีความพร้อมอ่ะเออตกรอบไปเลยไปไปไป ขับดีๆนะครับระวังชนเด็กตกรถเนี่ยเด็กนั่งอยู่ตั้งตรงถังน้ำมันผมเนี่ย
ขึ้นตึกนั่ง
เดี๋ยวเด็กตกรถนะครับระวังนะครับ
เด็กไม่น่าตกครับคนขับน่าจะตก
ผมไม่น่าตกหรอกแต่ไอเนี่ยน่าตก เฮ้ย
ขโมยรถขโมยรถ
เอาไงวะ แล้ว
เออพอแล้ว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 
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
พร้อมแล้ว
คำสมิดา สวัสดีค่ะ แต่กระเป๋าไม่มียา ชอบไปแล้วชดา